โหกิจกรรมครั้งนี้ยิ่งใหญ่ถามว่ายิ่งใหญ่ไหมยิ่งใหญ่ครับเพราะมันเป็นกีฬาโอลิมปิกแล้วมันก็มีความหมายสำหรับนักกีฬาไทย ก็เราได้มีส่วนร่วมเพราะเราก็เคยไปเป็นนักกีฬาได้ร่วมแข่งขันแต่ตอนนี้เราก็ได้เลิกแล้วแต่เราก็ได้กลับมามีส่วนร่วมในการรับธงโอลิมปิกได้วิ่งมีส่วนร่วมเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬา ที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ นักกีฬาทุกคนทุกประเภทที่ได้เป็นตัวแทนแล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองให้เต็มที่ทุกคนไปคือมีความหวังทุกคนครับเราอย่าไปคิดว่าเราไม่มีความหวังเราได้เป็นตัวแทนของประเทศแล้วเรามีความหวังทุกคนหวังน้อยหวังมากเราหวังเข้าไปครับเราผมว่าถ้าเราตั้งใจประสบความสำเร็จแน่นอน
น้อง
ก็อยากให้ตั้งใจฝึกซ้อมครับเพราะเราจะได้ qualify ติดเป็นตัวแทน ของเป็นตัวแทนประเทศไทยไปได้ร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครับก็อยากให้ทุกคนตั้งใจเพราะโอกาสของเรามาแล้วโอกาสคนเรามีไม่มากครับก็อยากให้ทุกคนตั้งใจครับผม ขอให้ทุกคนตั้งใจนำเหรียญกลับมาให้พี่น้องชาวไทยกันเยอะๆครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นักกีฬา ที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศร่วมการแข่งขันโอลิมปิกในครั้งนี้ครับ